เวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตรา วชิรพัฒโสภาเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ ณ วัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอกาสนี้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธนวราชบพิตรกราบรับศีล ประธานสงฆ์ให้ศีลจบ ผู้แทนพระองค์ประกอบพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ ส่งพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในผอบ แล้วหยิบผอบบรรจุลงในพระเจดีย์มอบให้เจ้าพนักงานพระราชพิธี อัญเชิญไปประดิษฐานในบุษบก บนพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ชั้นสอง จากนั้นผู้แทนพระองค์เปิดพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ ซึ่งวัดตะโกร่วมกับศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามดำริของพระมงคลสิทธาจารย์ สำรวยปาสาธิโก อดีตเจ้าอาวาสวัดตะโกรูปที่สี่ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ตลอดจนเป็นพุทธศาสนสถานสำคัญที่แสดงให้เห็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น และเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ออกแบบโดยคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรรูปแบบสถาปัตยกรรม เป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกา รองรับด้วยฐานแปดเหลี่ยม แวดล้อมด้วยเจดีย์บริวารอีกแปดองค์ โดยองค์เจดีย์ตั้งอยู่บนอาคารกว้าง สามสิบห้า เมตร มีลานประทักษิณโดยรอบมุมทั้งสี่ทิศ มีศาลาทิศ และหอระฆังตั้งอยู่ ภายในอาคารเป็นโถงประดิษฐานสรีระสังขารพระมงคลสิทธาจารย์ สำรวยปาสาธิโก นอกจากนี้ยังจัดแสดงนิทรรศการและภาพจิตรกรรมฝาผนัง บริเวณโถงอาคาร บอกเล่าเรื่องราวและประวัติวัดตั้งแต่แรกสร้าง จนถึงช่วงก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ รวมถึงประวัติของพระมงคลสิทธาจารย์ สำรวยปาสาธิโก ประวัติพระวชิระภาวนาภิรัตน์และภาพบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบอำเภอภาชี ซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวลาว ที่อพยพมาจากนครหลวงเวียงจันทร์ในการนี้วางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะสรีระสังขาร พระมงคลสิทธาจารย์ สำรวยปาสาธิโก ซึ่งเป็นพระเถระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีศีลาจารวัตรงดงาม จึงเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก วัดตะโกเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายในสมัยกรุงธนบุรีถึงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นราวปี สองพันสามร้อยยี่สิบ ชาวบ้านตะโกได้อพยพมาจากนครหลวงเวียงจันทร์ มาตั้งรกรากอยู่บริเวณตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีต้นตะโกขึ้นอยู่มาก จึงเรียกว่าบ้านตะโก ครั้นเมื่อสร้างวัดขึ้นราวปี สองพันสามร้อยสี่สิบห้า จึงเรียกว่าวัดตะโกโดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเอ็ด และได้รับการพัฒนาเรื่อยมา โดยเฉพาะในสมัยพระมงคลสิทธาจารย์ สำรวยปาสาธิโก มีการสร้างถาวรวัตถุขยายพื้นที่วัด จัดการศึกษาสำหรับพระภิกษุ และบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆ ทำให้วัดมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ปัจจุบันมีพระวชิระภาวนาวิพิรัตน์เป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา หกสิบห้า รูป